สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงวีคูล
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็อยู่ที่งานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ แล้วก็อยู่กับ The All New BMW X วัน นะคะโฉมใหม่ล่าสุดค่ะ รหัสตัวถัง ยู สิบเอ็ด นะคะ ที่กำลังเปิดตัวในวันนี้ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะก็จะเป็นสีขาวค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะสำหรับราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard นะคะ อยู่ที่ สองล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะ ว่าจะมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ เปิดตัวกับ The All New BMW X วัน S-Drive สิบแปด ไอ นะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ สาม สูบนะคะ เทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo นะคะ ที่สามารถทำกำลังแรงม้าได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าค่ะ ที่แรงบิด สองร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็สามารถทำความเร็วค่ะ จาก ศูนย์ถึง ร้อย นะคะ เพียงแค่ เก้า วินาทีเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ดีถึง สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะสำหรับการเปิดตัวครั้งแรกนะคะ BMW X วัน คันนี้นะคะ จะมียางให้ สอง ชุดค่ะสำหรับคันนี้ที่เห็นนะคะ จะเป็นขนาดยางที่ สิบแปด นิ้วค่ะ แต่ว่าตัวรถที่ส่งมอบจริงนะคะ จะเป็นลาย Star Spoke ค่ะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์นะคะโฉมใหม่ล่าสุดของ ยู สิบเอ็ด นะคะ ที่มีขนาดความกว้างความยาวแล้วก็ความสูงนะคะ มากกว่า เอฟ สี่สิบแปด เนี่ยทำให้มีพื้นที่ใช้สอยด้านในนะคะ เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ ก็ได้นำ The All New BMW X วัน นะคะ ยู สิบเอ็ด มาโชว์ด้วยกัน สอง สีค่ะ เมื่อสักครู่เป็นสีขาว Alpine White นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ สี Black Sapphire นะคะ สีดำค่ะ และยังมีอีกหนึ่งสีนะคะ นั่นก็คือสี Space Silver ค่ะ ซึ่งเบาะภายในทั้ง สาม สีค่ะ ก็จะเป็นสีมอคค่าเหมือนกันเลยค่ะ มีระบบ Comfort Access นะคะ ที่เราสามารถสอดเท้าเพื่อสั่งการเปิดแล้วก็ปิดฝากระโปรงท้ายรถนะคะ ขณะที่กุญแจอยู่ใกล้ๆตัวรถได้ด้วยค่ะทำให้เราได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถนะคะ สูงถึง ห้าร้อยสี่สิบ ลิตรค่ะ หรือถ้าหากไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถปรับเบาะที่นั่งตอน สอง ค่ะ แยกเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะคะ เพื่อให้ได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย ลิตรเลยทีเดียวค่ะ หรือสามารถที่จะกดปุ่มทางด้านท้ายรถนะคะ เพื่อสั่งการปิดฝากระโปรงท้ายรถค่ะ หรือว่าเราจะใช้กุญแจนะคะ กดปิดฝากระโปรงท้ายรถจากภายนอกได้ด้วยค่ะ และเมื่อปุ้ยเปิดประตูนะคะเข้ามานั่งบริเวณห้องโดยสารทางตอนหลังค่ะ จะเห็นได้ว่าห้องโดยสารทางตอนหลังนะคะ ก็โอ่โถงแล้วก็โล่งสบายกว่ารุ่น เอฟ สี่สิบแปด นะคะ แล้วก็จะมีบริเวณที่เท้าแขนคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ ทางด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็จะมีที่วางแก้วด้วยค่ะ มีช่องแอร์ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สอง ช่องด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูบริเวณห้องโดยสารฝั่งผู้ขับขี่ทางตอนหน้ากันค่ะ และนี่ก็คือกุญแจของ The All New BMW X วัน คันนี้นะคะ เมื่อเราอยู่ใกล้ๆตัวรถค่ะ เราสามารถกดที่บริเวณด้านข้างนะคะ มือจับค่ะ เพื่อสั่งการปิดล็อกรถนะคะ แล้วก็เอื้อมมือเข้าไปนะคะ ที่มือจับค่ะ เพื่อทำการปลดล็อกรถค่ะ แล้วจะเห็นได้ว่าที่มือจับนะคะ จะเป็นดีไซน์ใหม่ด้วยค่ะ หรือจะสามารถสั่งการเปิดและปิดประตูรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน My BMW ได้ด้วยค่ะ เมื่อปุ้ยเข้ามานั่งบริเวณห้องโดยสารฝั่งผู้ขับขี่ทางตอนหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าเบาะคู่หน้าค่ะ จะเป็นแบบ sport seat นะคะ แล้วก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีระบบความจำนะคะ เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบนะคะ Cruise Control ค่ะ แล้วก็ปุ่มปรับเพิ่มเสียงลดเสียงรูปแบบใหม่ค่ะ มีระบบ Driving Assist นะคะ ที่คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Lane Change Warning นะคะ การเตือนที่พวงมาลัย ขณะที่ขับรถออกนอกเลนและไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ณ ความเร็วเกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตัวรถจะทำการเตือนให้เพื่อความปลอดภัยค่ะ Blind Spot นะคะ ไฟเตือนจากทางด้านข้าง รวมทั้งมี City Brake Function ด้วยค่ะ บริเวณที่เท้าแขนตรงคอนโซลกลางนะคะ รูปแบบใหม่ค่ะ เราจะเห็นได้ว่ามีเกียร์รูปแบบใหม่ค่ะ แบบ Level Selector นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะแบบ Steptronic พร้อมคลัตช์คู่ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Auto Brake Hold นะคะ แล้วก็ My Mode ด้วยค่ะ หน้าจอ Curve Display รูปแบบใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System แปดจุดศูนย์ ที่รองรับภาษาไทย แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยค่ะ ระบบเครื่องเสียงแบบสเตอริโอนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มอุณหภูมินะคะ แล้วก็ลดอุณหภูมิผ่านหน้าจอ Curve Display ได้ด้วยค่ะ คอนโซลด้านบนแบบ Luxury นะคะ trim การตกแต่งภายในนะคะ ด้วยวัสดุสีนำเงาตัดกับอลูมิเนียมค่ะ แล้วก็ไฟ Ambient Light นะคะ รูปแบบใหม่ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง สิบห้า สีเลยทีเดียวค่ะ บริเวณคอนโซลกลางทางตอนหน้านะคะ ก็จะเป็นที่ชาร์จไฟนะคะ โทรศัพท์แบบไร้สายรูปแบบใหม่ค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้ว แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน The All New BMW X วัน U สิบเอ็ด โฉมใหม่ล่าสุดกันนี้สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทรค่ะ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง สาม หก สี่ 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 หรือว่าแอดไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติม แล้วก็นัดหมายทดลองขับมาได้ที่เครื่องหมายแอดค่ะ PUIBMW at ปุ้ย BMW นะคะ แล้วก็ฝากติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook IG แล้วก็ TikTok ได้ที่ at BMW ปุ้ยเจ้าหญิง BMW นะคะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่เจ้าหญิง BMW อมรเพรสเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย